สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ทางรายการของเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝาก เพียงเพื่อนๆแคปหน้าจอของรายการ มาสมัครที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือในคอมเมนต์รับเพิ่มฟรีทันที หนึ่งร้อย บาท รวมถึงเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมีทีเด็ด วี ไอ พี มาแจกให้เพื่อนๆเป็นแนวทางทุกวันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ตัวที่จะหยิบมาฝากเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสเปอร์พบกับอาร์เซนอลนะครับผมความพร้อมเจ้าบ้านก่อนลงเตะอันดับตารางคะแนนอยู่อันดับที่ห้าตามหลังอาร์เซนอลอยู่สี่คะแนนความพร้อมทีมวันนี้จะยังคงพลาดใช้งานโอลิเวอร์สคิปจาเฟตทังแกงกาแมตต์โดเฮอร์ตี้และเซกิโอเลกิลอนเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บหน้าเดิมอยู่แล้วส่วนการจัดทัพคาดจะเล่นในระบบ สาม สี่ สาม ประตูใช้งานอูโกโยลิสแผงแนวรับคาดจะใช้งานคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์และเบนเดวิดแดนกลางคาดว่าจะใช้งานเอเมอร์ซอนรอยาวโรดิโกเบนตากูปีแอร์ฮอยแบร์และไลอันเซติยงแดนหน้ายังคงเป็นสามประสานหน้าเดิมอย่างเดยานคูลูเซฟกี้แฮร์รี่เคนและซองเฮืองมินส่วนความพร้อมด้านทีมเยือนอาร์เซนอลเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะลีดสองต่อหนึ่งทำให้สี่เกมท้ายในลีกคว้าชัยชนะรวดสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะยังคงพลาดใช้งานโทมัสปาเตและเคียแรนเทนี่สองตัวหลักที่เจ็บยาวอยู่แล้วการจัดทัพคาดจะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูคาดว่าใช้งานอารอนเลมเดลแผงแนวรับคาดจะใช้งานเซดริกซัวเรสล็อบโฮดิ้งกาเบรียลมากาเยสและทาเคฮิโร่โทมิยาสุแดนกลางคาดว่าจะใช้งานโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ กานิตชาก้าบูกาโยซาก้า มาตินโอเดนการ์ดและกาเบรียลมาตินเนลลี่ส่วนหน้าเป้ายังคงเป็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับผมศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้หนนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแน่นอนแถมมีอันดับ top four เป็นเดิมพันวันนี้สเปอร์น่าจะต้องเป็นฝ่ายบุกใส่อาร์เซนอลเนื่องจากอันดับคะแนนเป็นรองตามหลังอยู่สี่คะแนนซึ่งไม่ใช่สไตล์การเล่นที่ถนัดของพวกเขาแถมต้องมาเจอกับอาร์เซนอลที่ฟอร์มสี่นัดหลังท็อปฟอร์มสุดๆชนะรวดและกองหน้าดาวรุ่งอย่างเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียกำลังมั่นใจสี่นัดยิงไปสี่ประตู วันนี้เรทราคาเปิดมาที่สเปอร์ต่ออยู่เกือบครึ่งช่วงตัวขอเลือกเชียร์กับฝั่งผู้มาเยือนอาร์เซนอลที่กำลังท็อปฟอร์มและกองหน้ากำลังมั่นใจมีโอกาสจบกันไปแบบเสมอหรือเฉือนชนะไปได้เลยครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับขอบคุณครับ